เซตศูนย์สบเจ็ดคูณสตอบเซตศูนยคูณส ตอบหนึไป0 87เพิ่ม3ลด90เพิ่ม5เพิ่มอีก5เพิ่มอีก4เพิ่มอีก5ลดอีกสิตอบเก้ค่ะเซตศูนเพิ่ม7จ็เพิ่มอีกยีส ลด8ลดอีก8เพิ่มอีกหตอบค่ะเซตศูนเพิ่ม3เพิ่มสเพิ่มสองเพิ่ม3เพิ่มสองเพิ่มหนึ่งตอบ

ตอบหนึงหกสองไป